ให้ส่วนลดในการซื้อรถยนต์ของคุณ เปลี่ยนมาเป็นเคลือบแก้วกับมืออาชีพ สวัสดีค่ะ แก้มนะคะ เจ้าของร้านออโต้พาร์ทศูนย์บริการเคลือบแก้วแท้รถยนต์ค่ะ วันนี้แก้มมาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษในงาน Big Motor Sale นี้ค่ะ จะดีกว่าไหมคะ ถ้านำส่วนลดในการซื้อรถยนต์ของคุณ เปลี่ยนมาเป็นเคลือบแก้วกับมืออาชีพ เพราะเรามีประสบการณ์การเคลือบแก้วมากกว่า สี่พัน คันค่ะ เพียงแค่จองเคลือบแก้วกับออโต้พาร์ทจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เหลือเพียง แปดพัน บาทเท่านั้น ทุกรุ่นทุกไซส์ค่ะ และยังไม่พอนะคะ ถ้าจองเคลือบแก้วภายในเดือนนี้ รับทันทีน้ำยาเซรามิกโพลิเมอร์แว็กหนึ่งกล่อง มูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ทันทีค่ะ เคลือบแก้วทำมาจากสารซิลิก้านะคะ สารซิลิก้าทำงานยังไง สารซิลิก้ามันจะซึมเข้าไปในชั้น clear coat ของชั้นผิวรถยนต์ของเรา ซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีนาโนนะคะ เวลาที่ซิลิก้ามันแข็งตัวแล้วเนี่ย มันจะได้คุณประโยชน์อะไรบ้าง หนึ่งนะคะ จะได้ความเงา สอง มันจะทนต่อรอยขีดข่วนระดับ เก้า เอช สาม ทนต่อ ยู วี ทำให้สีรถเราเนี่ยไม่หมองค่ะ เคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกคืออะไร คำถามนี้พวกเราจะเจอกันบ่อยมากเลยนะคะ เคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกเนี่ยคือตัวเดียวกันค่ะ มันเป็นภาษาการตลาดค่ะ ฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกกันว่า Ceramic Coating แต่คนไทยเนี่ยเราจะเรียกกันว่าเคลือบแก้ว เพราะมันเคลือบไปแล้วรถเราก็จะเงาใช่ไหมคะ เราก็เลยเรียกกันง่ายๆว่าเคลือบแก้วค่ะ เคล็ดลับที่สำคัญของการเคลือบแก้วให้เงาและทน คือความใส่ใจในรายละเอียด และผ่านกระบวนการการทำงานที่ใช้เวลากว่า สิบ ชั่วโมง โดยการใช้น้ำยา สิบห้า ตัวในการทำงาน ขั้นตอนการเตรียมผิวก่อนเคลือบแก้ว คือหัวใจหลักของการเคลือบแก้วเลยค่ะ ออโต้พาร์ทจะพาไปดูทุกขั้นตอนอย่างละเอียดเลยค่ะ เคล็ดลับที่หนึ่ง การเตรียมผิวให้สะอาดก่อนขัดสี การล้างรถด้วยแรงดันน้ำที่เหมาะสม และการใช้โฟมชนิดพิเศษ รวมถึงการใช้ฟองน้ำล้างรถที่แยกประเภท ที่สำคัญกิดกาดหรือตะแกรงแยกฝุ่น รถจะไม่เป็นรอยจากการล้าง หากเราใช้ฟองน้ำปนกันไม่แยกประเภท ก็เหมือนการล้างรถด้วยกระดาษทรายเลยทีเดียว จากนั้นเราจะทำการขจัดคราบยางมะตอยด้วยสเปรย์สูตรพิเศษ ต่อด้วยการดึงคราบฝังแน่นและสิ่งสกปรกออกจากผิวสีรถ ด้วยเคบาหรือดินน้ำมันขจัดคราบ เพื่อที่จะดึงคราบไคลที่ฝังแน่นขนาดระดับ สอง ไมครอนออกมาให้หมด เคล็ดลับที่สอง การขัดลบรอยและการชักเงาสีรถ เคล็ดลับของการเคลือบแก้วแล้วทำให้รถเงาก็ตรงนี้ละค่ะ เราจะขัดสีถึงสามขั้นตอน ขัดหยาบ ขัดละเอียดและชักเงา ด้วยน้ำยาขัดสีและชักเงา มาตรฐานเยอรมนี จะทำให้รถผิวใสเป็นเงางาม ซึ่งใช้เวลานานกว่าสี่ชั่วโมง การเคลือบแก้วโดยไม่ขัดสีรถยนต์ หรือการขัดสีไม่เป็น จะไม่ทำให้รถของคุณเงา และยังทำให้น้ำยาเคลือบแก้วไม่เกาะผิวสีรถยนต์ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับของการเคลือบแก้ว การขัดสีด้วยน้ำยาชนิดพิเศษนั้น จะทำให้ผิวเพลียรถของคุณนั้นเรียบเหมือนการส่องกระจก และจะทำให้รถของคุณเงางาม ซึ่งใช้เวลากว่าสี่ชั่วโมง เคล็ดลับที่สาม การเคลือบแก้วแท้ เก้า เอช ด้วยน้ำยานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น และความประณีตจากสองมือ ซึ่งถือเป็นขั้นตอนการล็อกความเงาที่เกิดจากการเตรียมผิวนานกว่า หก ชั่วโมง การเคลือบแก้วนาโนระบบทาจะให้ความหนากว่าระบบพ่นด้วยการเคลือบสองชั้น การเคลือบแก้วนั้นหากไม่ชำนาญหรือทิ้งให้น้ำยาเซตตัวนานไป อาจจะทำให้เกิดคราบแข็งหรือรอยด่างได้ค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้ควรให้ช่างมืออาชีพทำจะดีกว่านะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเคล็ดลับการเคลือบแก้วแท้รถยนต์ เก้า เอช ถ้าคุณผู้ชมชมแล้วยังไม่จุใจ ออโต้พัทมีเว็บไซต์ให้ติดตามด้านล่างนี้นะคะ หรือมีข้อสงสัยอยากจะสอบถาม inbox เข้ามาหาเราได้เลยค่ะ ออโต้พัทยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ขอขายของหน่อยนะคะ วันนี้ ออโต้พัทมีโปรโมชั่นสุดพิเศษ ถ้าคุณผู้ชมชมแล้วอยากจะเคลือบแก้วกับเราหรือมองหาร้านเคลือบแก้วอยู่ หรืออยากจะรับโปรโมชั่นสุดพิเศษนี้เพียงแค่ inbox เข้ามาหาเราคุณผู้ชมก็รับโปรโมชั่นสุดพิเศษนี้ได้เลยนะคะ inbox เข้ามาหาเราเท่านั้นนะคะ เพียงแค่ inbox นะคะ วันนี้ออโต้พัทต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ